สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสไตล์PHUVADONฮะ นี่ คลิปนี้พามาดู ตู้แอร์ cabin ฮะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะ ผู้หญิงขับด้วยนะวันนี้ โอ้เปิดมาผมนึกว่าผู้ชายนะทีแรก ซิ่งด้วยฮะ ใหม่เบิกศูนย์เลยฮะ ไปไกลเลย โอ้ เหยียบแบบโหดมากนะทุกคน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผม cabin ฮะตู้แอร์ เป็นครั้งแรกครับของช่องสไตล์PHUVADONที่ได้มาถ่ายตู้แอร์นะครับ ที่สำคัญครับ คือเป็นผู้หญิงขับนะครับข้างในนะ แต่งตัวแบบชิลเลยฮะเพราะว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะทุกคน ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว โอ้ย อิจฉาเด้ วาสนาจะได้อย่างนี้ไหมเนาะ เอาคันที่บ้านไปติดนะทุกคน แพงแต่ก็คุ้มนะ ของมันเย็นนะครับ โอ้เหยียบแรงโพดวิ่งไม่ทันเลย ปั่นเกียร์อะไรวะเนี่ย สุดเกิน เนี่ย เหยียบไม่ยั้งนะทุกคน <laughs> สุดยอดเลย มาอีกแล้วครับผม น้ำกระเพื่อมมาเลยนะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม โอ้ยเสียดายรถใหม่ดิ เล่นตมอะถ้าเป็นรถผมนี่ล้างทุกวันฮะ นี่เป็นตู้แอร์ด้วย โอ้ดูในรูปเขาทำไมเหมือนใหญ่มาลงนาแล้วมันดูเล็กๆนะทุกคน นะ ติดตู้แอร์เข้าไปแล้วดูเล็กเลยนะ ตอนแรกผมนึกว่าสี่สิบแรงครับผม ลิฟแรงเลยนะครับทุกคน เป็นผู้สาวครับครับคันนี้ <laughs>
ตอนนั้นก็มีมาเขามาถ่ายลง TikTok
เหรอ
ของสยามหัวตา
<laughs> นะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคันนี้ ไปแล้วฮะเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวรอตอนเขากลับมานะทุกคน กลับมาอีกแล้วฮะ โอ้ยสายเหยียบสายจั่วนะคันนี้ ไม่ธรรมดานะ ฝีไม้ลายมือครับผม ดูนะน้ำกระฉูดมาเลย แอร์เย็นเพลงเพราะครับข้างใน เสียงเครื่องข้างนอกเป็นยังไงไม่รู้ฮะ โอ้ยชักจากจะได้ตู้แอร์แล้วสิครับ <laughs> เดี๋ยวเรารับชมน้องกันสักอีกหนึ่งรอบสักสองสามรอบนะผม อืม สุดเกินนะตู้แอร์ฮะ ตู้แอร์ลงตมฮะ ทำไงก็ไม่น่าเกลียดนะบ้านมีกระตังครับผม สเต็ปการปั่นนี้ก็ สเต็ปใครสเต็ปมันนะครับผม ไม่ตายตัวฮะ แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหนฮะ ได้หมดฮะ แบบนี้ก็เรียบเหมือนกันฮะปั่นน้ำ โอ้ยโคตรบูเลย <laughs> ขับโหดจัดนะผม ขับอย่างกับผู้ชายเลย เสียงเครื่อง <laughs> ตีนหนักมากครับทุกคน โอ้แรงจริง สุดจริงฮะวันนี้ <laughs> ยอมใจเลยทุกคน เหยียบโหดมาก โอ้ ใจนี้อยากวิ่งตามนะครับไปถ่ายใกล้ๆนะแต่เกรงใจน้ำนะครับผม ลงไปไม่ได้ รับชมบนนี้เอาแล้วกันครับผมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็วิ่งวนไปวนมาแหละ แรงเลยนะฮะ รอบนี้น่าจะไม่ต่ำจากสองพันนะ บวกลบ <laughs> ถือว่าสุดนะครับ ผู้หญิงสมัยนี้ต้องแกร่งนะ เห็นหลายคนอยู่นะครับโอ้โห ทำงานได้อย่างกับผู้ชายเลยนะสุดยอดจริงๆครับผู้หญิง นี่ท่อเดิมนะครับเนี่ยถ้าท่อลั่นนี่โอ้โห แรงกว่านี้อีกนะผมว่า <laughs> ยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของน้องเขานะผมเพิ่งมาถ่ายครั้งแรกเหมือนกันนะขับรถมาเจอพอดีโอ้โหเป็นดังบุญนะทุกคน อยากถ่ายตู้แอร์อยู่พอดีอะ โหดเกิน ชิวเลยอะ โอเคนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสไตล์ภูวดลด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ โอเค